สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาไหว้พระกันที่วัดป่าประดู่อารามหลวงของจังหวัดระยองกันนะคะ อันดับแรกก็เราก็ไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนเนาะ เพื่อบูชาพระ ก็ใส่เงินในตู้บริจาคลงไป จากนั้นเราก็จะไปจุดธูปเทียนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปบูชาพระกันนะคะ นี่ก็คือคำบูชาพระพุทธไสยาสน์นะคะ ก็ให้เรากล่าวคำบูชาตามนี้เนาะ หลังจากที่กล่าวคำบูชาพระเสร็จแล้วก็มาปักธูปกันนะคะ เสร็จแล้วก็วางดอกไม้ หลังจากนั้นก็เราก็จะไปปิดทองกัน เราได้แผ่นทองมาด้วย เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มไปปิดทองกันเลยนะคะ นี่นะคะ ลักษณะของแผ่นทองเราก็จะแปะไปที่องค์พระเนาะ เลือกลักษณะที่เราจะแปะก็ตรงส่วนไหนก็แล้วแต่ตามที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ ลักษณะขององค์พระจะเป็นพระพุทธรูปที่นอนตะแคงทางด้านซ้ายนะคะ เอ่อ เป็นพระพุทธไสยาสน์ที่แปลกที่สุดในประเทศไทย ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยพระ พระพุทธรูปปางนี้เนี่ยเขาจะนอนตะแคงทางด้านขวาเนาะ ก็เราสามารถไปสักการะได้ที่วัดป่าประดู่นะคะ ตั้งอยู่ในตัวเมืองของจังหวัดระยองเนาะ และวัดนี้ก็ยังได้ชื่อว่าเป็นวัดอารามหลวงแห่งหนึ่งของจังหวัดระยองด้วยนะคะ ก็ท่านใดที่ต้องการนมัสการกราบไหว้บูชาพระก็สามารถมา เอ่อ ไหว้พระได้เนาะ ถือว่าการเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปปิดทองพระประจำวันเกิดนะคะ เราเกิดวันเสาร์ก็จะปิดทองพระปางนาคปกนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ